สวัสดีครับ ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าถ้าสมองเราเห็นภาพความสำเร็จที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน และท่านสามารถสัมผัสความภูมิใจ คุณค่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จ มันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะศึกษาอยู่ หรือทำงานอยู่นะครับ อยากมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับ ผมนายชัยวัฒนาชัยวิสิทธิ์ครับ ผู้บริหาร Smart Leader Thailand จะเป็นผู้ช่วยท่านให้เปลี่ยนทุกอุปสรรค ให้เป็นแรงบันดาลใจครับ เปลี่ยนเสียงคิดลบๆที่อยู่ในหัวท่านนะครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจและพลังใจนะครับ ให้ท่านเติบโตและพัฒนาสู่ความสำเร็จครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ เราจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ โดยผ่าน สี่ ช่องทางครับ หนึ่ง คุณสามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat ครับ โดยสามารถเลือกกลุ่ม ไลน์ ให้ตรงกับสิ่งที่ท่านสนใจนะครับ ในกลุ่ม ไลน์ เราจะร่วมแบ่งปันแชร์ความรู้และแนวปฏิบัติสู่ความสำเร็จครับ ตัวที่สองนะครับ ท่านสามารถเรียนออนไลน์ระบบ e-learning ครับ ตัวที่สามครับ ท่านสามารถเรียนออนไลน์สอนสดโดยวิทยากรที่มีคุณภาพนะครับ และมีประสบการณ์โดยตรงครับ บริการที่สี่ครับ เราให้บริการในการเป็นที่ปรึกษาโค้ชนะครับ ช่วยเหลือท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก้าวข้ามทุกอุปสรรคนะครับ เพราะปัญหาของทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ หากท่านต้องการนะครับ บริการจากเรานะครับ สามารถดูรายละเอียดนะครับ ด้านล่างครับ ขอบคุณครับ